เรียกได้ว่าแฟนๆเติมเน็ตมาเพื่อดูเขารักกันจริงๆค่ะสำหรับคู่รักนักแสดงสาวเบลล่าราณีแคมเปญและนักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณเจรวนนท์ที่ความรักดั่งเทพนิยายหวานแหววน้ำตาลเรียกพี่ตลอดไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ไปไหนมาไหนด้วยกันออกกำลังกายด้วยกันเที่ยวด้วยกันทานข้าวด้วยกันและช่วงนี้นักแสดงสาวเบลล่าก็ดูเหมือนจะห่างหายจากโลกโซเชียลมาสักพักแล้วนะคะเมื่อวานก็มาอัปโหลดรูปโปรโมทสินค้าที่เธอเองเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้านแฟนๆก็บ่นคิดถึงเจ้าตัวกันใหญ่และบางคนถึงกับแซวว่าอังกฤษหวานมากไหมคะแอดก็คิดว่าน่าจะหวานมากๆเลยค่ะณจุดๆนี้เพราะเจ้าตัวก็น่าจะเอาเวลาไปสนใจคนข้างๆจนลืมโลกโซเชียลไปแล้วล่ะค่ะโดยก่อนหน้านี้เบลล่าก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศอังกฤษพร้อมคนในครอบครัวซึ่งแฟนๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่หมื่นล้านตามไปด้วยแน่นอนก็เป็นทริปครอบครัวหวานแหววที่มีทั้งคนในครอบครัวแล้วก็มีหวานใจหนุ่มหล่อไปด้วยแบบนี้แฟนๆก็ต้องอดใจรอหน่อยนะคะแอดก็คาดว่าเบลล่าก็น่าจะปล่อยความหวานมาให้แฟนๆได้ชมกันในวันคล้ายวันเกิดของเธอวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้แน่นอนค่ะเพราะคราวที่เงียบๆเดือนกันยายนนั้นแม่นายก็อวดความหวานกับพี่หมื่นล้านในวันคล้ายวันเกิดของพี่หมื่นล้านค่ะทั้งลงรูปคู่แบบหวานหวานทั้งติดตาม ไอ จี ของกันและกันแถมเขายังกดหัวใจให้กันด้วยวันเกิดคุณวิวก็ยังหวานขนาดนี้วันเกิดเบลล่าก็น่าจะหวานมากแน่ๆค่ะพี่หมื่นล้านก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์รอแม่นายอยู่ในวันเกิดแน่นอนค่ะ